สวัสดีจ้า แม่สินจ้า แม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตในช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นต่อเนื่องรับแรงหนุนสกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าในระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์จากความคาดหวังของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในสหรัฐซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะเห็นด้วยกับข้อเสนอของฝ่ายนิติบัญญัติของพรรคเดโมแครต ที่จำกัดการจ่ายเงินกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับบุคคลที่มีรายได้สูงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของร่างกฎหมาย เยียวยาโควิด สิบเก้า มูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์อย่างไรก็ตามนะคะนักลงทุนจับตาการแถลงของนายเจอโรมประธานเฟดที่สมาคมเศรษฐกิจแห่งนิวยอร์กนะคะ แนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์โดยการปรับขึ้นของทองคำนะคะเริ่มมีกรอบที่จำกัดโดยทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์เป็นแนวรับแรกนะคะถ้าผ่านลงไปได้จะมีแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ขณะที่มีแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ตามลำดับด้านโกออนไลน์นะคะจะมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์และแนวต้านนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากมั่วเส้งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันที่ สิบ นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ ห้า เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสาม บาท เก้าสิบหก สตางค์ขายออก สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ สรุปรวมของวันที่ สิบ นะคะราคาก็เป็นลบไปที่ หนึ่งร้อย บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดเช้านี้นะคะราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ